สวัสดีค่ะ PRIDI Interview ในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมารำลึกเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ค่ะ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 39 นะคะ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยจัดขึ้นวันที่ 29 มกราคมปี 2526 ค่ะ ในตอนนี้ก็นับเป็นเวลา 41 ปีผ่านมาแล้วนะคะ โดยในวันนั้นเนี่ยบนอัฒจันทร์ก็มีการแปลอักษรครั้งสำคัญนะคะ หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการแปลอักษรครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ ในวันนี้ค่ะดิฉันได้นั่งอยู่กับคุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์นะคะหนึ่งในกลุ่มนักศึกษาที่มีส่วนสำคัญทำให้การแปลอักษรครั้งนั้นเกิดขึ้นได้ค่ะ สวัสดีพี่วันชัยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ย้อนกลับไปครั้งนั้นค่ะอยากให้คุณวันชัยเล่านิดนึงว่าจุดเริ่มต้นในการแปลอักษรนะคะเรามีแนวคิดยังไงหรือว่าคิดอะไรกันถึงแบบริเริ่มครั้งนั้นขึ้นมา
ครับ คือต้อง ย้อนกลับไปตอนที่เข้ามาธรรมศาสตร์ตอนปีหนึ่งนะฮะ คือ ตอนนั้นอะชื่อปรีดีพนมยงค์เนี่ย จะต้องเรียกว่าไม่ค่อยมีคนอยากพูดถึงนะครับ เราได้ยินว่าอาจารย์ปรีดีเป็นผู้ก่อตั้งธรรมศาสตร์แต่การจะหาประวัติหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันยากเย็นเหมือนกับต้องห้ามคือมันเป็นบุคคลต้องห้ามในเวลานั้นนะฮะ ก็เลย งงมาตั้งนานแล้วทำไม แกสร้างธรรมศาสตร์แกสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมหาศาลแต่ทำไม ไม่มีใครอยากพูดถึงแก ในฐานะนักศึกษาคนหนึ่งก็เป็นคำถามมาตลอดนะฮะ แล้ว พี่เนี่ยเป็นคนที่ทำเรื่องแปลอักษรมาตั้งอยู่ปีหนึ่งนะครับ คือเวลานั้นอ่ะ พวกพี่ก็ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ เชื่อว่า แต่ละปีเนี่ย การแปลอักษรของงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์เนี่ยมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของประเทศเลยนะมันไม่เหมือนสมัยนี้ซึ่งอาจจะมันมี สิ่งแย่งชิงเยอะแต่สมัยก่อนเนี่ยคนรอดูงานฟุตบอลประเพณี นะครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าการแปลอักษรเนี่ยมันสามารถจะไปสะท้อนปัญหาสังคมสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจสะท้อนอะไรหลายอย่างได้เพราะมันเป็นการถ่ายทอดด้วยก็น่าจะดีนะครับก็เลยเก็บไว้ คิดตลอดเวลาว่า ปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยก็เราก็กลุ่มแซนเชียร์นะครับแล้วก็สะท้อนปัญหาเศรษฐกิจสังคมผ่านการแปลอักษรมาตลอด จนกระทั่งขึ้นปีสี่เนี่ย ก่อนงานบอลประเพณีไม่นานเนี่ย จำได้ว่า ร้านค้าสหกรณ์ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาทำปฏิทินอันหนึ่งเป็นรูปอาจารย์ปรีดีแล้วก็มีคำกรอันเนี้ย พ่อสร้างแคว้นด้วยสมองและสองแขนเนี่ยแล้วก็เฮ้ยเจ๋งว่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคำกรนี่มันสั้นกระชับแล้วมันพูดถึงอาจารย์ปรีดีได้แบบว่า ชัดเจนเลย ก็เลย คุยกับ เพื่อนที่เป็นประธานเชียร์ตอนนั้นพี่ดูแลโค้ชประธานเชียร์คือคุณอดุลโคสกิจจาเลิศนะฮะตอนนั้นเราอยู่ปีสี่ด้วยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ย คำพูดนี้มันเจ๋งว่ะ นะ ทำอะไรให้อาจารย์ปรีดีสักครั้งมาก่อนจะจบ
อือฮึ
นะฮะก็เลยวางแผนที่จะแปลอักษรรูปนี้ขึ้นมานะฮะ โดยที่ไม่ค่อยอยากจะบอกใครด้วยก็คือเงียบๆรู้กันไม่กี่คนนะครับเพราะรู้ว่ามันก็เซนซิทีฟเราก็รู้ว่า ช่วงนั้นเนี่ย ชื่อของปรีดีพนมยงค์เนี่ย ในแง่ของสาธารณะเนี่ยก็ไม่ค่อยโดยเฉพาะกับรัฐบาลไม่ค่อยมีคนอยากให้พูดถึงเยอะ นะครับแต่ว่าการแปลอักษรเนี่ยมันคือการเปิดสู่ สาธารณะแล้วก็ถ่ายทอดสดด้วย
อือฮึ
เราก็เลยไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ ในสมาคม นะครับ ก็เงียบๆไปจนกระทั่งเนี่ย แปลอักษรเขียนโค้งเขียนเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็ เอาขึ้นสแตนเชียร์นะครับแล้วก็มีการนัดแนะกับโฆษก ซึ่งเป็นพรรคพวกกันนะ เพราะมันถ่ายทอดสดอยู่ใช่ไหมแล้วก็เรานัดได้กับโฆษกงานว่าเฮ้ยถ้ารูปนี้นะ ประกาศ ให้กล้องแล้วก็รอให้ ช่อง9ถ่ายทอดให้ด้วย นะครับ ถึงเวลานั้นเนี่ยก็มีการประกาศบอกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับหันไปดูที่สแตนเชียร์ธรรมศาสตร์นะครับจะมีรูปประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็เปิดรูปอาจารย์ ตอนแรกก็เปิดด้วยคำกรก่อนนะครับ4บทนะครับ พ่อสร้างชาติด้วยสมองและสองแขน พ่อสร้างแคว้นธรรมศาสตร์ประกาศสีพ่อของข้าปรีดี แต่คนดีเมืองไทยไม่ต้องการนะฮะ
อือฮึ
ปุ๊บแล้วก็เปิดรูปอาจารย์ปรีดีขึ้นมาเนี่ย จำได้นะครับว่า ศิษย์เก่าศิษย์เก่าธรรมศาสตร์โดยเฉพาะสมัยก่อนเรียกเตรียมมทกเนี่ย ยืนขึ้นแล้วร้องไห้เต็มเลย
อือฮึ
เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงปรีดีพนมยงค์ในที่สาธารณะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็คนยืนตบมือกันระนาว
อือฮึ
แต่พวกพี่นะครับก็คุยกับ พรรคพวกว่า ถ้าโดนจับนี่ก็จับกัน 2-3 คนพอแล้วไม่ต้องไปให้มันวุ่นวายแล้วก็
อือฮึ
ยังพูดกันเล่นๆเตรียมทางหนีทีไล่ด้วยซ้ำว่าจะหนีไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ วันนั้นรู้สึกอย่างเดียวว่า ต้องทำให้อาจารย์ปรีดีสักครั้งว่าก่อนที่จะ จบธรรมศาสตร์
อือฮึค่ะงั้นขอย้อนไปนิดหนึ่งก็คือตอนที่แปลอักษรเนี่ยพี่จอบอยู่ปี4 ใช่ไหมคะอือฮึงั้น
ใช่ครับ
ตอนช่วงนั้นก็คือปีพี่จอบเข้าปี1มาตอนช่วงพศอะไรนะคะ
25222
อ๋อก็คือถ้าไล่เรียงก็คือเหมือนเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็จะมี6ตุลาในปี19ที่ค่อนข้างจะทำให้บรรยากาศการเมืองในธรรมศาสตร์เงียบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เงียบมากเลย
อืม อือฮึ
แล้วมันก็ยังคุกรุ่นอยู่ไง
อือฮึค่ะนั่นก็แปลว่าอย่างเขาเรียกทีมงานหรือว่ากลุ่มพรรคพวกด้วยกันที่ทำแปลอักษรเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะมีแนวคิดไปในทางเดียวกันหรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่อยากสร้างให้กับคนที่สร้าง ธรรมศาสตร์มากกว่า
อือฮึค่ะ
แม้ว่าจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนากับ คนอีกกลุ่มหนึ่งในสังคมนะแต่รู้สึกว่าก็อยากจะท้าทาย
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น ไม่นานเนี่ย อาจารย์ปรีดี ก็เขียนจดหมายมาหาที่ชุมนุมเชียร์นะ
อือฮึ
จดหมายนี้ยังเก็บอยู่เลย ว่าขอบคุณที่ยังระลึกถึง ผมอยู่ ถึงข้าพเจ้าอยู่ นะครับหลังจากนั้นอีก2 เดือนแกก็เสีย
อือฮึค่ะซึ่งตัวจดหมายตอนนี้เก็บอยู่ที่ ชุมนุมไหมคะหรือว่าที่อยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่ที่ชุมนุมแต่ว่าพี่ก็มีซีล็อกนะ
อือฮึ
ถ้าไปค้นอาจจะเจอ
อือฮึ
<laughs> ก็น่าจะเก็บไว้อยู่
ค่ะ โอเคงั้นขอย้อนไปช่วงตอนที่เริ่มทำที่บอกว่าเขียนโคดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำกันหลายคนไหมคะ
ไม่กี่คนหรอก อย่างที่บอกว่าก็ไม่ถึง10 คนหรอกแต่ว่าเป็นความลับไงเพราะเราไม่รู้ว่าเกิดใครรู้ขึ้นมาแล้ว
อือฮึ
เกิดมี ใบสั่งอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อือฮึ
ก็เลยแบบว่าเอาก็แบบว่าเอา เงียบๆนี่แหละแล้วก็ตุ้มเดียวเลย แต่ก็ผิดความคาดหมายนะเพราะว่ามันสร้างผลกระเทือนหลังจากนั้นเยอะมากเลยนะ
อือฮึ
คือหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการพูดถึงอาจารย์เท่าที่จำได้นะเริ่มมีการพูดถึงอาจารย์ปรีดีแล้ว มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง โดยเฉพาะหลังที่แกเสียชีวิตอ่ะ คือหลังจากที่แกตอนที่แกเสียชีวิตอ่ะนะพี่ก็มีความภูมิใจมากนะ เพราะว่าพี่จำได้ว่าตอนที่แก เผาแล้วเอาอัฐมาเมืองไทยอ่ะ พวกพี่ในฐานะเป็นเด็กกิจกรรมกลุ่มหนึ่งนะก็ตอนนั้นอยู่ชุมนุมศิลปะการแสดง อาจารย์ชาญวิทย์อะ บอกว่ามัน คือมันไม่มีใครไปละไม่มีคำว่าไม่มีคือไม่มีใคร ในแง่ของรัฐบาลไม่มีใครสนใจเลยนะก็คือมีธรรมศาสตร์นี่แหละจะไปรับที่สนามบินดอนเมือง แล้ว พวกพี่อะ ชุมนุมศิลปะการแสดงเนี่ยเป็นคนทำ รถอัญเชิญ โกศอ่ะ
อือฮึ
ก็ไปก็เป็นรถปิกอัพนี่แล้วก็ติดทำประดับดอกไม้ใช่ป่ะ แล้วพี่ก็ไปรับ ถึงดอนเมือง
อือฮึค่ะ
แล้วที่สำคัญคือว่าพี่ภูมิใจมากเพราะพี่เป็นคนถือ
อ๋อตัวโกฐใช่ไหมคะ
พี่เป็นคนถือตัวโกศจากดอนเมืองมาที่ธรรมศาสตร์
อือฮึ อืมแต่ว่าอย่างในตอนนั้นก็คือมีการเขาเรียกคุยกับมหาลัยใช่ไหมคะว่าเรากลุ่มเราจะเป็นคนทำ
อ๋อ คือมหาลัยนี่เปิดไฟเขียวอยู่แล้วคืออาจารย์นั้นอาจารย์ชาญวิทย์บอกว่าให้มาช่วยเพราะว่ามันก็ต้องช่วยกันเพราะว่าธรรมศาสตร์เป็นแม่งานตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อูยังจำได้นะว่ามันตอนที่ ขบวนเข้ามาธรรมศาสตร์นี่ฝนตกเหมือนในหนังจีนเลยฝนตกหนักมากพี่ยังถือเดินเข้ามา
อือฮึ งั้นทีนี้เขาเรียกบรรยากาศหลังแปรอักษรที่พี่จอบก็บอกว่าพอเริ่มจะเปิดให้เหมือนชื่อของปรีดีพนมยงค์เนี่ยถูกกล่าวในที่สาธารณะได้มากขึ้นแล้วอะค่ะ มองว่าบรรยากาศสังคมที่เรารับรู้อะค่ะมันเปิดกว้างขึ้นยังไงบ้างหรือว่ามีคนพูดถึงอาจารย์ปรีดีเปลี่ยนไปไหม
คือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่า คือท่านเสียชีวิตแล้วไงหลังจากที่ท่านเสียชีวิตแล้วมันก็ คนที่ไม่ค่อยชอบก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะเพราะว่าไม่ได้มีก็คือเสียชีวิตไปแล้วอะใช่ไหมก็พูดได้มากขึ้นนะครับก็เลยมีการทำอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับอาจารย์ปรีดีค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย จำได้ว่า ขบวนอัญเชิญธรรมจักรของธรรมศาสตร์เนี่ยในงานประเภทนี้ก็มี ขบวนของอาจารย์ปรีดีด้วย
อือฮึ
มันไม่ใช่แปลอักษรนะคือการเป็นประเพณีว่าก็มีขบวนของอาจารย์ปรีดี
อือฮึ
เกิดขึ้นเลยเหมือนกับว่า คือการแปลอักษรมันเหมือนเป็นการเปิดประตู ไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่กิจกรรมหรืออะไรก็ตามที่หลังเกิดขึ้นหลังนั้นก็เริ่มทยอยออกมาแล้วไง
อืม
มันก็ได้เปิดประตูแล้วไง
ค่ะซึ่งในช่วงนั้นเขามีเขาเรียกอะไรชุมนุมหรือล้อการเมืองอะไรแบบนี้ไหมคะในช่วงของพี่จอบ
อ๋อมีมาตั้งนานแล้วจ้ะมีมาโดยตลอดแล้วจ้ะ
อือฮึ อือฮึ
เพียงแต่ว่าก่อนที่จะมีประตูบานที่เปิดมาล้อการเมืองก็เป็นแค่ล้อการเมืองไม่มีใครกล้า
อ๋อ
พูดถึงอาจารย์ปรีดีไง
อือฮึ
แต่หลังที่มีการแปลอักษรรูปนั้นแล้วเนี่ยก็ เหมือนกับปลดทุกอย่างออกหมดเลยไงปลดล็อกทุกอย่างเลย
อือฮึทีนี้ตอนได้รับจดหมายอันนี้คือทราบข่าวจากไหนคะตอนที่อาจารย์ปรีดีเขียนจดหมายกลับมาขอบคุณ
โอ๊ยแกส่งจดหมายมาถึงชุมนุมเชียร์เองแกส่งมาเอง
อื ม ค่ะ
ก็ส่งทางไปรษณีย์นี่แหละ
reaction ของแต่ละคนในชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหตื่นเต้นมากเหมือนกับว่า ไม่คิดไงว่าผู้ใหญ่ขนาดนั้นจะมาสนใจเด็กๆอย่างเราไง
อือฮึ
ก็ตื่นเต้นมากดีใจมากเลย มันก็เป็นแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพูดไงเฮ้ยทำงานคุ้มว่ะอย่างน้อยท่านก็เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็คือดีใจที่เรารู้สึกว่าพวกเราเป็นคน กลุ่มแรกๆที่ทำให้สังคมเห็นคุณค่าของแกไง
และทุกวันนี้ย้อนกลับมาทุกวันนี้เขาเรียกตัวกลอนหรือว่าสิ่งที่การแปลอักษรครั้งนั้นน่ะค่ะที่ยังมีคนรุ่นใหม่ได้รับรู้อยู่พี่จอบมองว่ายังไงบ้าง
คือพี่เคยเขียนบทความนี้นะแล้วก็ทุกครั้งที่เอามาเผยแพร่เนี่ยหรือว่ามันก็มีคนดูเยอะมากเลยนะคืออย่างที่บอกว่าถ้ามองกลับไปในอดีตเนี่ยก็คงไม่มีใคร คิดว่านักศึกษาสมัยนั้นมันกล้าทำสิ่งที่ท้าทายขนาดนี้
อือฮึ นั้นทีนี้ขอโยงกลับมาที่ช่วง100ปีชาตกาลค่ะจากหนังสือเล่มนี้นะคะอันนี้โชว์ให้ดูใช่ย้อนกลับมาช่วงปี 2543 ใช่ไหมคะที่เป็นช่วง100ปีชาตกาลอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
จ้ะ อ่าฮะ
ซึ่งสารคดีเองก็มีส่วนสำคัญมากๆที่เผยแพร่เล่มนี้แล้วก็รวบรวมข้อมูลของอาจารย์ปรีดีอะค่ะอยากให้เล่าถึงในห้วงนั้นหน่อยค่ะตอนที่ คุณวันชัยเองได้ทำงานที่สารคดีด้วย
พี่วางแผนที่จะทำเรื่องนี้มานานแล้วนะคือรู้ว่า อีกแต่ครบ100 ปีก็รู้ว่ายังไงก็ต้องทำอยู่แล้วแหละรู้สึก ไม่คนอื่นไม่ทำกูก็จะทำนี่แหละ ใช่ไหมเพราะว่าหลังจากที่มาทำงานสารคดีแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมแล้วก็รู้จักครอบครัว อาจารย์ปรีดี โดยเฉพาะท่านผู้หญิง ก็คุ้นเคยกันเจอกันหลายครั้ง ลูกสาวท่านทั้ง3คนก็รู้จักมานานแล้วนะครับเพราะว่า แล้วแกก็ให้ความรักความอบเอ็นดูเราอ่ะเหมือนลูกคนหนึ่งมั้งเพราะว่าสถาบันปรีดีเนี่ยสมัยก่อนพี่ก็คุ้นเคยมากนะก็ ไปบ่อยๆเพราะว่าเขาก็เรียกไป ให้ไปช่วยงานเยอะนะฮะไม่ว่าโอ้ต้องหลายเล่มสมัยก่อนก็เราก็ไปช่วยเขาทำอะเนาะ ก็เลยคุ้นเคยกันแล้วก็รู้สึกว่า ก่อนที่จะมี100 ปีก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้
อือฮึ
แล้วประจวบเหมาะกับทางสถาบันก็ให้พี่ให้ทางสารคดีทำหนังสือ อีกเล่มหนึ่ง
อ๋อก็คือเล่มสีแดง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะโอเคงั้นอยากให้พี่จอบเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเล่มนี้มีตรงไหนที่แบบน่าสนใจหรือว่า concept ตอนที่ทำเล่มรวม100ปีชาตกาลเนี่ยค่ะ
คือที่ทำเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อที่จะบอกว่าบุคคลคนนี้ เป็นสามัญชนที่ไม่ธรรมดา นะครับคือเป็นลูกชาวนาที่ ก้าวขึ้นมา สู่ ตำแหน่งสูงทางการเมืองนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างของคนที่กล้าที่จะสู้กับ ความไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะช่วงเสรีไทยเนี่ย นะครับแม้ว่าท่านจะเป็นผู้สำเร็จราชการในเวลานั้นเนี่ยแต่ว่าจริงๆท่านคือหัวหน้ากระบวนการเสรีไทยซึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ตก อยู่ภายใต้อิทธิพลของ ประเทศที่ชนะสงครามในเวลานั้นนะครับซึ่งถามว่า ท่านก็ถือว่าเอาชีวิตเขาแลกเลยนะ ในเวลานั้นนะแล้วก็เป็นคนที่ตลอดชีวิตเนี่ยมีเจตจำนง ที่จะทำงานเพื่อ คนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างแท้จริงนะครับแม้ว่าจะถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่พี่คิดว่า เราในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งก็มีหน้าที่ที่จะต้องพยายามที่จะเผยแพร่ข้อเท็จจริงว่าตัวตนของแกจริงๆคือใคร นะครับก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าแน่นอนว่าคงสมัยนั้นก็คงไม่มีสื่อไหนที่อยากจะทำเรื่องอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวหรอกแต่เราคิดว่า
อือฮึ
อันนี้เป็นภารกิจอันหนึ่งของสารคดีคือ ทำให้โลกรู้รับรู้ว่าความจริงในประวัติศาสตร์จริง ในอีกด้านที่ไม่เคยมีคนเปิดเผยมาก่อนว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
ซึ่งในช่วงนั้นมีคนเขาเรียกตีพิมพ์หรือว่าตีแผ่เรื่องของอาจารย์ปรีดีเยอะไหมคะ
ก็มีนะฮะแต่ว่า มันก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือถ้าเป็นสื่อจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนอยากเล่นเท่าไหร่นะ เท่าที่จำได้นะอาจจะมีบ้างแต่มันไม่ได้เยอะมากแต่เราก็ถือเราก็เป็นสื่อเล็กๆที่เราก็ถือว่าเราก็มีอิสระพอสมควรในการทำงาน นะครับก็ไม่มีใครว่าอะไรแน่นอนว่าก็อาจจะมีคนไม่พอใจเยอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว
อือฮึค่ะงั้นทีนี้อยากถามถึงแนวคิดของอาจารย์ปรีดีแนวคิดทางการเมืองหรือว่าด้านอื่นๆน่ะค่ะที่คุณวันชัยอาจจะเคยได้เรียนมาหรือว่า เขาเรียกอะไรรับรู้มาตั้งแต่ตอนยังเด็กหรือว่าวัยเรียนเงี้ยค่ะมีอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจหรือว่าศึกษาเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่อดีต หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เป็นถึงปัจจุบันนะถ้าถามว่านายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้นำทางการเมืองที่อุทิศตัวเองเพื่อ คนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างแท้จริงเนี่ย พี่ก็ยังเชื่อว่าในความเห็นส่วนตัวนะว่าอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นี่คือเบอร์หนึ่ง ตลอดเลย นะครับถ้าเทียบกับนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาพี่คิดว่าคนเนี้ย คือคนที่อุทิศตัวเองเพื่อกับสังคมไทยอย่างแท้จริงแม้ว่าจะถูกกล่าวหา มาตลอดแล้วตลอดเวลาของแกก็ตามนะ
แล้วในเขาเรียกในความทรงจำที่มีได้เห็นอาจารย์ปรีดีมาตลอดเนี่ยค่ะคิดว่าจน
พี่ไม่เคยเจอกัน
อาจจะ
ไม่ได้เคยเจอ
ตั้งแต่สมัยที่เขาเรียกรับรู้ว่าอาจารย์ปรีดียังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันที่ หลายปีมาแล้วเนี่ยค่ะคิดว่าเขาเรียกมรดกอะไรของอาจารย์ปรีดีบ้างคะมรดกทางความคิดที่ตกทอดมาสู่คนรุ่นใหม่หรือทำให้คนยังรู้จักอาจารย์ปรีดีอยู่
มรดกที่ ชัดเจนที่สุดก็คือ แกพยายามที่จะ ทำให้สังคมที่เป็นธรรม แกพยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในเวลานี้ ซึ่งแกทำมาเมื่อ 60-70 ปีที่แล้วไงแม้ว่าทุกวันนี้ยังไม่สำเร็จแต่ว่าจุดยืนแกชัดเจนว่าแกต้องการสร้างความเป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมและที่สำคัญคือแกมองคนเท่ากันมันก็เลยทำให้ คนรุ่นใหม่ ยังรู้สึกว่ายังศรัทธาอาจารย์ปรีดีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าคิดเหมือนพี่คิดว่าส่วนหนึ่งเพราะคิดเหมือนกันนะ สิ่งที่อาจารย์คิดเมื่อ ครึ่งศตวรรษที่แล้วเนี่ยทุกวันนี้มันยังทันสมัยอยู่ ก็คือต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนพวกเด็กกิจกรรมอย่างพี่นี่นะมันก็ทำงาน ต่อต้านรัฐบาลตลอดนะสมมติว่าน้ำมันขึ้นราคาก็เราก็ประท้วงใช่ไหมครับมันก็จะมีสันติบาลมาอยู่ในธรรมศาสตร์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแหละงั้นก็เลยเฉยๆไม่ได้คิดอะไร
อือฮึ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกเราก็โดนมาตลอดโดนเดิน กลับบ้านก็เดินสะกดรอยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีมาตลอดเพราะไอ้ครั้งนี้อาจจะแรงอาจจะช็อกเขาหน่อยแต่ก็ เราก็ต้องยอม ต้องยอมรับสภาพนะว่า ผลกระทบมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะอาจจะเช่นโดนตามมากขึ้นหรืออะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหมฮะเพราะว่าครั้งนี้ มันช็อกคนเนี่ยช็อกฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
อือฮึ
มากเลยอ่ะ ไม่มีบอกโอ้โหลุยแม่งเลย
<chuckles> แล้วความยากอะคะ
ก็เกลียนเนี่ยต้องอย่างว่ามันก็ ห้าวต้องเรียกห้าวดีกว่า
อือฮึ
ช่างแม่ง
มีคนมาห้ามหรือไม่เห็นด้วยไหมคะ
<chuckles>
ถ้าพูดในหมู่คนทำงานนะก็อาจไม่มีใครไม่เห็นด้วยแต่บอกอาจจะโกโก้กล้าจริงอ่ะมึงทำจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่พอเราตัดสินใจจะทำเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาก็ช่วยลงโค้ดอ่ะช่วยอะไรก็ช่วยหมดอ่ะ
อือ อือฮึ
ว่าถึงไหนถึงกันเนี่ย แต่ว่าแน่นอนว่าก็คง จำกัดไม่ให้อยู่ในวงไม่กี่คนเพราะรู้ว่ามันก็เป็นความเสี่ยง
อือฮึ แต่ ค่ะ
ปิดเป็นความลับ
ใช่ใช่ก็ปิดลับอยู่แหละปิดลับระดับหนึ่งรู้กันเท่าที่รู้พวกอาจารย์นะขนาดอาจารย์ชาญวิทย์ยังไม่รู้เลย
อือฮึ
อาจารย์ชาญวิทย์ว่าไงบ้างคะหลังจากที่แบบว่า
ไม่รู้โอ้โห ทุกคนดีใจหมดคือที่พีคสุดคือว่า พวกมทก.ที่อายุแก่ๆ6 7 8 10นะ ยืนขึ้นน้ำตาไหลหมดเลยคือพวกนี้คือศิษย์ต้องเหรอศิษย์โดยตรงของอาจารย์นะตอนนั้นอ่ะ คือร้องไห้แบบยืนร้องไห้เลยเพราะก็ไปดูบอลธรรมศาสตร์แล้วเขาไม่คิดไงว่าจะ มีคนพูดถึงอาจารย์ปรีดีอ่ะ
อือฮึ
ยืนร้องไห้กันเป็นแถวเลย
ซึ่งพี่จอบยืนอยู่ตรงไหนคะในวันงานคือเราต้อง
อ๋ออยู่หน้าสแตนเชียร์
อ๋อคือเหมือนยืนคุมอยู่ด้านล่างใช่ไหม
อยู่ดูสแตนเชียร์อยู่ <laughs> แต่ว่าก็คุยกับเพื่อนที่เป็นโฆษกไง
ค่ะ
เอายังวะเอายังวะ
อ๋อ
เปิดเลยเปิดเลย
อือฮึ
วอคุยผ่านวอกัน
ผ่านวอลแล้วก็ ช่วงนั้น คือช่อง 9นี่เขาไม่ได้ถ่ายทอด ตลอดไงเขาก็เป็นช่วงๆใช่ไหมพอช่อง 9ก็ตัดมา เราก็บอกเฮ้ยเอาตอนนี้แหละ
อ๋อพอตั้งใจว่าพอช่องเก้าตัดมาเอาเลย
แน่นอนแน่นอนก็ตั้งใจเผยแพร่ไง
เพราะว่าต้องการจะให้ออกถ่าย
ตั้งใจให้ออกสื่อสมัยก่อนมันไม่มี Facebook มันไม่มี LINE มันไม่มีอะไรไง
อือฮึค่ะ
โทรทัศน์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด
จอแก้ว
วินาทีแรกพี่จอบที่ป้ายยกขึ้นมาพี่จอบเป็นยังไงบ้าง
เชื่อไหม พอดีแปลเสร็จอะ สแตนเจียไอ้ข้างหน้าทีมงานทั้งหมด กระโดดตัวลอยกันหมด
อืม
คือดีใจ
สำเร็จแล้วไง
สำเร็จแล้ว
คือลุ้นมาว่าจริงจะสำเร็จเพราะจะโดน เกิดเราไม่รู้ว่าเกิดมีเกิดว่ามันรั่วไหลเกิดตำรวจแม่งเดินมากวาดมันเป็นไปได้หมดเราไม่รู้ไง ไม่รู้สแตนเชียร์ไม่รู้ว่าแปลอะไรนะก็มันโอ้โหมันต้อง 2,500 จุดอะ
มันจะเป็นแผ่นสีใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วแต่ละจุดก็ไม่มีใครรู้หรอกคนรู้ก็คือว่าพี่เพราะว่ามันจะมีกระดาษที่มันเป็น ตาราง 2,500 ตารางอะนะนั่นนะคืออันนั้นจะเห็นเป็นรูป
อือฮึ
อืม
แต่คนอื่นไม่มีใครรู้หรอก
แล้วก็เท่ากับว่าไอ้2,500จุด2,500แผ่นนี่คือต้องแอบทำ
2,500 แผ่นก็ทำไปเรื่อยลงโค้ดอะแอบลงโค้ดแต่ว่าคนที่จะรู้ก็คือ
อ่า คนที่คุม
รูปนี้รูปเดียวรูปนี้รูปเดียวเพราะว่า เวลาขึ้นสแตนเชียร์ไม่มีใครรู้
อืม
แต่พอพี่ประกาศว่ารูปที่เรากำลังแปลเสร็จไปแล้วเนี่ยคือรูปอะไรนี่นะคนบนสแตนเชียร์เขาก็ดีใจมากนะ
อืม
คือบนสแตนเชียร์ทุกคน
รัก
ก็รู้สึกผูกพันอาจารย์ปรีดีนะเพียงแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรพอดีรู้ว่าเอ๊ะกูแปลอาจารย์ปรีดีทุกคนดีใจมากเลย
อือฮึ อือฮึ
เมื่อ2 ปีก่อนพี่ไปเที่ยวสเปนก็เจอรุ่นน้องคนหนึ่งนะเขาก็เดินมาทัก เขาบอกว่าเขาอะวันนั้นอะเขาเป็นคนแปลอักษรด้วยเขาดีใจมากเลยที่พี่แปลรูปนี้
อืมซึ่ง
ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารใหญ่โตในบริษัทแห่งหนึ่งนะ
อือฮึ
อืม
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็เป็นนักศึกษาปี 2เขาก็ขึ้นสแตนเชียร์แล้วพอรู้เป็นอาจารย์ปรีดีเดี๋ยวโหเขากระโดดตัวลอยเลย
อืม
คือแน่นอนว่ามันอย่างที่บอกไงว่าเมื่อคนตายแล้วอ่ะ ไอ้มาตรการกีดกันป้องกันข่าวสารมันก็เบาลงไงเพราะว่าแกเสียชีวิตไปแล้วไงมันก็เลยประจวบเหมาะด้วยว่ามันก็เลยเปิดประตูทั้งคู่ด้วยไงประตูจากแปลอักษรแล้วก็ประตูจากที่แกเสียชีวิต
บรรยากาศมันเปลี่ยน
นะครับ แล้วก็จำได้ว่าหนังตอนที่แกตายเนี่ยนะก็เป็นข่าวใหญ่ในประเทศนะ
อ่า
คือต้องเข้าใจว่าพอดีมันประตูมันเปิดแล้วเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาหรือคนมีชื่อเสียงซึ่งเป็นนักการเมืองจำนวนมากซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีเยอะแยะ ก็ลูกศิษย์แกทั้งนั้นนะพอดีแกตายก็กล้าออกมาพูดแล้วไง
กล้า
มันก็เลยประจวบเหมาะด้วย คือผมคิดว่า ประโยชน์อย่างหนึ่งโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาสนใจอาจารย์ปรีดี แต่ว่ามันจะต้องทำให้เห็นว่ามิติอะไรที่คนรุ่นใหม่เขาสนใจอย่างที่บอกว่าคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องความยุติธรรมมากเลยนะความเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยหรือว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยซึ่งอาจารย์ปรีดีพูดมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่า เวลาสังคมไทยพูดถึงปรีดีก็หัวหน้าเสรีไทย ใช่ไหมนายก แล้วก็สมุดปกเหลืองซึ่งสมุดปกเหลืองเนี่ยนะมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรู้ของคนมาจำนวนมากอ่ะโอเคแล้วเรื่องกรณีสวรรคตนะ แต่ว่าในมิติของสิ่งที่มันร่วมสมัยกับปัจจุบันนี้ก็คือสิ่งเหล่านี้ถ้าแบบว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่เข้ามาสนใจปรีดีก็คือว่าพยายามทำให้สิ่งที่พวกคุณเรียกร้องเนี่ย นี่แหละปรีดีเขาทำมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเด็กรุ่นต้องสานต่อภารกิจของปรีดี คือมันเป็นข้อที่โชคดีนะที่ปรีดียังทันสมัยอยู่ในสายตาของ แต่เพียงแต่ว่าเด็กอาจจะไม่ได้รู้อะไรเยอะงั้นหน้าที่ของสถาบันก็คือว่าทำให้เห็นว่าเนี่ย หัวใจของประชาธิปไตยเนี่ยคือ สิ่งเหล่านี้ไง